เมฆ
ผมก็เกี่ยวข้องกับคุณเหมือนกันนะคะ
เมฆจ๋า พี่เมฆครับ โอ้โห ส่งใกล้ระยะใกล้ไม่ไหว โอ้โห ลูกใครวะหล่อจัง เมฆ เมฆครับเมฆ พี่เมฆเอ้ยเมฆไม่แกะขี้ตายังไม่หมดนะ ทำไมแมวไม่ล้างหน้าล้างตาเองอะฮะ ฮะ พี่เมฆ ทำไมล้างหน้าล้างตาเองล่ะลูก ทำไมไม่แกะ ฮะ ตื่นมาทำไมไม่แกะ ทำไมไม่แกะเองอะ เมฆ แกะเองอะ แกะเองไม่ได้เหรอ หึ ขี้ตาขี้มูกอะ ก็แกะเองไง แกะเองไม่ได้เหรอ หน้าตาเหลืออีกนิดนึงเนี่ย ต้องรอแม่แกะเหรอ อ๋อ ตื่นแต่เช้าไม่ใช่เหรอ คนก็ตื่นสายเป็นนะ ว่าไง ว่าไง สนุกไหมเมื่อคืน กระโดดหนีหนีสนุกไหม วัน <laughs> รู้แล้วว่ารักนะ ดูตา ตาเต็มจอเลย เกาหูตัวเองจนขาด ถอยไปก่อนสิ ถอยไปก่อนถ่ายอย่างนี้มันใกล้เกิน มันเห็นรูจมูกดำนี่เห็นไหมนี่ ดูนี่ ถอยไปก่อนดิ เอา ว่าไง ให้แม่ถอย ให้แม่ถอยอ่ะ แม่ต้องถอยเหรอ วันนี้แม่ไปเรียนนะลูก แม่ไปทำงาน แม่ไปเรียน โอ้ย ว่าไงครับ จมูกหมู แมวจมูกหมู ว่าไงอะ ว่าไงอะ ว่าไง รักแมวส่วงไหน ดูลีลาเมฆ สวัสดีครับก่อนดิ พี่เมฆ เมฆ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม พูดดังๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ยพี่เมฆรูปหล่อครับ พี่เมฆรูปหล่อครับ หรือเมฆจำบะ ไม่ไม่ไม่เอาสักอย่างแล้วเหรอ เอาเมฆอะไรอะ เมฆยกเยก แมวขี้บ่น พูดมากก็แมวบ้านนี้ละ พูดมากก็แมวตัวนี้แหละ ทั้งบ้านน่ะ ตระกูลลูกแม่มุกนะพูดมากทุกตัว คิดถึงพี่บิ๊กนะ ถ้านอนนอนเหมือนพี่บิ๊กเลยไหมคะ ดูเวลาเขานอนขาค่อยๆข้างหน้า เหมือนพี่เขาไปทุกวันแหละ คิดถึงพี่บิ๊กจังเลย แม่คิดถึงพี่บิ๊กจังเลย นะเอาพี่เมฆมาเพราะว่า ตัวแทนพี่บิ๊กที่บิ๊กจากไปแล้ว นะครับเนาะ ถ้าเหมือนพี่บิ๊กทุกวันแล้วนี่ แต่นิสัยมันยังไงก็ไม่รู้ พี่บิ๊กโอเคกว่า นะแต่เมฆนี่มันยังไงก็ไม่รู้ว่าไหม ว่าไง ว่าไหม bye bye ก่อน bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye ครับ พี่เมฆ bye bye ท่านผู้ชมหน่อย bye bye ครับ bye ครับ จุ๊บจุ๊บเป็นไหมจุ๊บเป็นไหม จุ๊บเป็นไหม จุ๊บเป็นปะ จุ๊บจุ๊บเอาเถอะเอาเดี๋ยวลิบลิ้น <laughs> เล็บยาวหน่อยได้ไหมลิ้นอีกนิดนึง <laughs> ว้าย กี่ปีแล้วเมฆอายุเยอะแล้วนะนี่หลายปีแล้วเดี๋ยวทำลิ้นแล้วเดี๋ยวเขาทำลิ้นแบวแล้ว ทำลิ้นเดี๋ยวเขาแลบลิ้นออกมาชอบทำลิ้นแบว หันบางนี้กับลูก ชอบตรงแบบแลบลิ้นแบวแบวเนี่ย ลิ้นก็สีชมพู ไม่ไม่ไปหรอกนกมันร้อง นกมันร้อง นะคะมีต้นไม้ มันมีต้นไม้ริมหน้าต่าง โอเคนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บาย โอ้บายแล้วเอา